สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่โรงงานผลิตกระเป๋านะครับที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับผม เราสามารถสั่งผลิตตามดีไซน์ของเราเองได้เลย แปะป้ายแบรนด์ของเราได้เองได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีไอเดียในการอยากทำกระเป๋านะครับ หรือมีแบบที่จะผลิตกระเป๋านะครับ อยากมีแบรนด์กระเป๋าเป็นของตัวเองนะครับ แล้วอยากมาถึงแหล่งที่เขาผลิตให้เราได้จริง ๆ ตีตาโลโก้แบรนด์เราได้จริง ๆ หรือมีแบบมาให้เขาผลิตได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเขามีทีมฝ่ายออกแบบกระเป๋าเนี่ยให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวโค้ชบีจะพามาดูนะว่าเขาขึ้นตัวอย่าง mock up กันยังไง ตามมาดูโต๊ะนี้ครับ เวลาเราออกแบบกระเป๋ามานะครับเขาก็จะเอาขึ้นเป็นตัวอย่างให้เราแบบนี้เลยนะครับ นี่ก่อนที่จะมาเป็นกระเป๋าจริงนะ ให้เราเลือกเลยครับว่าทรงแบบนี้เราถูกใจไหม เราจะใส่อะไรตรงไหนในกระเป๋าเราติดโลโก้เราตรงไหนเห็นไหมครับ มีหลากหลายแบบเลยนี่ สมมุติว่าเราเลือกได้แล้วนะครับเขาขึ้นตัวอย่างให้เราได้แล้วแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากจะผลิตเราก็ค่อยสั่งผลิต แล้วก็เลือกวัสดุที่เอามาปิดผิวของกระเป๋าได้ ซึ่งนะครับดูตัวอย่างตามพวกนี้นะครับนี่เขาจะมีตัวอย่างเป็นงานที่เขาเคยผลิตแล้วนะครับให้เป็นไอเดียในการผลิตกระเป๋าเรานะครับสามารถตีตาแบรนด์ของเราเองได้เลยเห็นไหมครับผมนี่คือตัวอย่างเนอะมีทุกรูปแบบหรือแม้กระทั่งกระเป๋าตังค์ก็ผลิตได้นะครับตามโค้ชบีมาดูนะนี่คือเป็นกระเป๋าตังค์ wallet นะครับเอาแบบกี่ช่องกี่แบบบอกเขาได้หมดนะครับเขาสามารถผลิตให้เราได้หมดเลยแล้วที่สำคัญนะขั้นต่ำไม่จำเป็นต้องผลิตเยอะ คุณก็สามารถมีแบรนด์กระเป๋าเป็นของตัวเองได้ ถ้าเกิดคุณอยากมีแบรนด์กระเป๋าเป็นของตัวเองนะครับแล้วมาผลิตถึงแหล่งโรงงานจริง ๆ เลยนะครับแล้วทำไม่เป็นมาไม่เป็นนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้โค้ชบีนะสามารถพาคุณมาที่โรงงานผลิตกระเป๋าเนี้ยมาผลิตแบรนด์กระเป๋าของตัวคุณเองได้เลยครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 300,000 คนแล้วก็กดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์